วันนี้ได้กินหอยนางรมทอดสไตล์ญี่ปุ่นแล้วค่ะ อันนี้แบบ
ちょっと入れすぎたかな。
แม่ทำขนมปังกรอบเองเลยนะคะ มันก็เลยแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยค่ะ <laughs> แต่จีดูการ์ตูนคำ โอ้ยน่ากินมากเลย แต่ว่าซิชาจะกินกับน้ำจิ้มไก่ค่ะ <laughs> โอ้ยหอมมากค่ะ
ここに置こうか。
ให้อาริกาโตโกไซมัสเย
うん。ちょっと。
้
はい。
ได้กินแล้ว นี่กินกับน้ำจิ้มไก่
熱いですよ。 Finish。 Finish。
Today โอกาซังทำนาเบะค่ะ
はい。
อันนี้นาเบะกิมจิ
キムチ鍋。
大してない。
大使もそこ
ว้าว
出してやる、出してやる。
นาเบะกิมจิกันนะคะวันนี้ ว้าว
大使にちょっとおにぎり作ろうか。
ไทชิทำโอนิกิริให้กินเนาะ เดี๋ยวให้ไทชิกินอันนี้มารอนหรือวุ้นเส้นนั่นเอง อะไรนะ มารอน อะไรนะ นิฮงโกะอะไรนะ มาโรนี มาโรนี
マロニー、うんうん。
มาโรนี มาโรนี คือวุ้นเส้นเรา มาโรนี อะเจ๊เจ๊เจ๊ กลับถึงบ้านก็กินข้าวเลยป๊าป๊า ว้าว แย่งวุ้นเส้นไทชิกิน อันนี้เป็นวุ้นเส้นแบบญี่ปุ่นนะ วุ้นเส้นเส้นใหญ่ๆ กิมจิ กิมจิ กิมจิไม่เผ็ดเลยอะ สำหรับชิชากิมจิไม่เผ็ดเลย ไทชิกินโอนิกิเระ ว้าว นี่อันนี้ของไทชิ
これも大使のフォーク持ってきてなかった。
あるある。
เดี๋ยวก่อนลูก มันร้อนอยู่ลูก
おっとっとっと、危ない危ない危ない。
รอก่อนรอก่อนใจเย็นหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
はい、ここに入れよう入れよう入れよう。にようか。はい。
อันนี้โอกาซังโคจิ
ここ、うん。あ、オッケー。はい。はい。あー、美味しそうやな。あー、
ดีใจ
美味しそうやな。うん。いただきます。はい。何食べようかな。
เอาโอนิกิริไป himself อ่ะ
熱い熱い熱い。
โอเค
ちょっと熱いな。
ปากินข้าวกันดีกว่า
はい、プープープー。
ไทชิเร็วปุ๊บปุ๊บ ยี่มาม่าเพิ่งกิน หอยนางรมทอดอร่อยมากเลย กินเกลี้ยงเลย
ちょっとしようか、ちょっと。
จ้า ปากินข้าวกันก่อนเนอะ
はい、small small。
อร่อยไหมป๊าป๊า
うん。
ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่แปลก
เออ ไม่ต้องจ้างเฮลป้าสั่งแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไทชิลูกก้อย เก่งมาก โอ้โจเซอร์ โอ้ลูกก้อยไทชิ เก่งมาก โอ้ เอาไปโดนปุ่มปิดแล้วลูก สุดยอด ไม่ยอมให้คุณยายดูด จะดูดเอง สุดยอด โอ้ เก่งมาก โอ้ ชอบจริงจัง เก่งมากลูก ดูดหนังสือทำไมอะลูก โอ้เก่งมากครับ นะตรงไหนตรงไหนตรงไหนฝุ่นอีก โน่นโน่นตรงนู้นใต้เก้าอี้ใต้เก้าอี้โน่นโน่นโคจิโคจิ โอ้โห เก่งมากมากเก่งมากมากเออใช่ใช่ใช่โอ้สุโก้ย โอ้โหไทชิ เก่งมากลูก ไม่ยอมไม่ยอมให้คนอื่นทำจะทำเอง โอ้โหดีจังเลยโอ้มีคนช่วยทำความสะอาด เก่งมากครับโอ้เก่ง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 